ที่ยาไป เอ็มเออโพใจดังเอ็มเอดังไม่สามารถเจ้ากันยิ่งบอด ใกล้แข็งแน่อยู่ขาขาได้แน่ใจเปลี่ยนเจือได้ตาดีเช่นนั้น ไข่หำมารู้แกม เออจุ่มไข่ตายกองน่ะน้องสาวเออน้องสาวมาต้มไข่หำเขา ใจเพราะว่าเขาปั่นซุปไงเขาเต็มแล้วกดออกกันนะเนาะ อ๋อเล่นไก่ด้วยอ๋อหนึ่งก็เขาเล่นจำกันนะเล่นไก่องค์ดำรสดีไก่ทอดไก่ทอดในขึ้นแก้วนั่นน่ะ ไก่ทอดในแก้มกระเหือนน่ะแต้มมาแต่ทอดในอยู่ มันวันหน่อยยิงไข่หำตายวะ อ่ะจุ่มเขาในขึ้นกองแน่ เนี่ยนะวะ แต่จุ่มอากาศเขาในในจุ่มอย่างก็ เออห้องสิบเบอร์สิบ นี่มือของกำลังสิพันนาทีตันอยู่ อากาศฮะ เขาลงดีนั่นดิเฮ้ยกันเดี๋ยวเออกับคนกัน คุยนะ คุยได้นอนนอนนะเดี๋ยวคุยให้กัน เออข้าก็ไล่มันค่ะกูก็ ไป กะหากินเนาะ กินน้ำไหมป่ะ เออ ขันนอนในเมืองเหรอขันนอนไหนปะ คือสีตึงอัพตึงไหนกันได้นะ ก็ได้นะ ไม่ได้เขาแข่งกันนะไม่ได้ไปแข่งกันนักแข่งกัน แต่ละคน ง่ายๆว่ะ ใช่ยิน อ่าอันจุ่มจุ่มกันไม่ได้หรือโก้เงี้ยนะ ชาเขียวก็เล่นทะเลนน้องหมอมา ใช่เล่นน้องหมอ น้องบอกร้านไง สีก็ นั่นน่ะ นี่จ่อไว้เหรอเต้ยกัน ใจไปได้มันจะเหลือเขาเป็นคนแก่แล้วห้ามเป็นหัวหน้าแค่ในการเล่นนี้มันดีตัวอ่ะ อืม ไหลมาไหลเอ็มมาใจก็โอเคนะนะมันก็ประหยัดห้าอินนี่นะกะ ไอ้ยาได้ปล่อยไว้ก่อนนะมันเป็นเหตุการณ์ อันนั้นคือแค่ว่าเป็นผู้ดูแลนี่ ฮะ ปันถึงเก่า น้องบอกให้ไหนบ้างมีชื่อกันอย่างนี้ เอาคิวกัน อืมเอาตัวเขียนมาบอกแล้วไง ไก่ที่เขาเขาเล่นตีกันกับเขาเข้ากันนะ อ่าดุมกันนี่ก็ตีอัพได้นะเขาที่ลุ่มนะ เอาเลยดูเลย ดูเอาเลย เอาเล่นไก่เขาเล่นหลายๆตัวเหมือนกันนะ อันต้นแขนก็ได้น้องสาวเขาได้ซึ่งกอบแก้ว จำตีอย่างเดียว อืม อ่าที่อยากเขาพี่ต้องเล่นนั่น ที่อยากเขาอ่ะ ได้ก็ได้สองก็มา อ่านั่นที่สิบสองนั่น พี่ที่อยากก็เลยนะ นั่นน่ะมันทำอะไร ตัวหลังไหม ก็คือมันก็ให้ลำปากเองนะ เอาที่อยากเนี่ยที่ซักเยอะเอาเลยซักเขียนไม่ได้เป็นตี ที่อยากรอได้ว่า มันรอได้ที่อยากเนี่ย นั่นน่ะรับรองว่า หมดแล้วอ่ะ เอาไว้เอาเรื่องมาให้เสียเอาไว้ ไม่ได้ทำให้ทำไปทำงานของเขาเนี่ย ทำที่นะ อืม ได้นะ อ่าดูก็ดูก็ไม่ดูก็ดูไปเนี่ยแหละ เอาเรื่อง อ่าใส่เป็นสิ่งที่ห้องในน้ำด้วย เอาเราอยู่กันในไหนก็คือแต่ก็เล่นกันละเออ มันจะได้ไม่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 ได้ อันนี้เขาตายเออตายก็ เขาเป็นชายเย็นเขาไม่เอาเป็นไรนะ อ๋อไอ้กาเขาได้ไปกล้องอ่ะ มันก็มีเกมที่หนึ่งที่สองเลย อ๋อคำไปตั้งกันได้ไหม อ๋อไอ้กาคำไปตั้งกันได้ เอาละอาจารย์ได้หกตัวเนี่ยแหละ หก สิบมาสิบมาเขาขึ้นเขาเลยขึ้นมา ไอ้กาเขาอ่ะนั่นเนอะเขาเลยขึ้นมา เออ ไอ้กา อ๋อเก้าก็ อ่าจุ่มจุ่มตียาเขาเลยทิ้งเลยสักสองคิว เก้าก็แล้วอ่ะ สองต่อสองอ่ะอ๋อเออสามสองเออ อ๋อจะเรื่องงานไปใจเลยเออ ใช่ ในวัดอ่ะ นี่วะ อัน แต่เรียนอะไรเนี่ยกี่ได้เลย โอ้ตายมึงแล้ว ตายเนี่ย ชายเย็นขออะไร อืม คือสองสองแล้วอ่ะ หายังเจ็บเหมือนกัน เออเรียบร้อยแล้ว ตาเสียของเตียวอ่ะ